สหพันธ์สตรีนักธุรกิจและก็วิชาการสากล ได้ร่วมกันกับทางสหพันธ์สมาชิกทั่วโลกนะครับ ในการจุดเทียน พิธีจุดเทียนประเพณีส่งต่อความปรารถนาดีให้แก่กันและกันครับ ที่ห้องฟ้าประดับดาวโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายพิชยา ตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมในพิธีจุดเทียนประเพณีประจำปี 2568 ของสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยมีประธานสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ นางสุกัญญา อึ้งตระกูล นายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย จังหวัดร้อยเอ็ด และนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยทุกจังหวัดเข้าร่วมในพิธีครับ สำหรับพิธีจุดเทียนประเพณี เป็นประเพณีสากลที่สหพันธ์สตรีนักธุรกิจและวิชาชีพสากล ร่วมกับสหพันธ์สมาชิกทั่วโลกพร้อมใจกันจัดขึ้นเป็นประจำ ในระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี เพื่อส่งความระลึกถึงความปรารถนาดีให้กันและกัน อีกทั้งยังเป็นการรวมสมาชิก ซึ่งล้วนแต่เป็นผู้นำทางธุรกิจและวิชาชีพขององค์กรสมาชิกจากทั่วประเทศ แสดงพลังของสตรีนักธุรกิจและสตรีนักวิชาชีพ ที่มีปณิธานอันมุ่งมั่น ที่จะช่วยกันพัฒนาความเจริญให้สู่ท้องถิ่น สังคม ตลอดจนประเทศชาติในแต่ละปี โดยมอบหมายให้ทุกองค์กรสมาชิกของสหพันธ์หมุนเวียนร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ในการจัดงานปี 2558 68 นี้นะครับ จัดขึ้นอยู่ที่ร้อยเอ็ดครับ มีกิจกรรมการแสดงพื้นบ้านจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด พิธีเชิญธงสหพันธ์ รวมถึงพิธีจุดเทียนฤกษ์นะครับ และก็ส่งมอบเทียนสัญลักษณ์แก่จังหวัดภูเก็ต เจ้าภาพจุดเทียนประจำปี 2569 ครับ